ชีสบอลกุ้งเมนูของทอดบอกเลยถูกใจแน่นอนจ้าชีสบอลกุ้งนะคะกรอบนอกนุ่มในชีสยืดๆฟินมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ แป้งใช้เป็นขนมปังไร้ขอบนะคะนำขนมปังมาวาง ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไป ตามด้วยกุ้งค่ะ กุ้งให้ทำให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนทอดเราทอดแค่แป๊บเดียวเลย จากนั้นก็ห่อให้แน่นเป็นทรงกลมโดยให้หางกุ้งโผล่ออกมาค่ะ นำมาชุบไข่ไก่แล้วก็เกล็ดขนมปัง เสร็จแล้วตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อน ใส่ชีสบอลกุ้งลงไปทอดจนสุกแล้วก็สีเหลืองสวยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน บอกเลยว่าอร่อยมาก อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ